ใช้แล้วสะดวกมากในชีวิตประจำวัน ยังไม่นับตัวถังภายในที่แบบกว้างขวางสบาย คือแทบจะไม่เป็น SUV ไซส์กลางแล้วอะแทบจะเป็น SUV ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ แล้วคันนี้เนื่องจากใช้มา 30,000 กิโลเท่านั้น ความใหม่ข้างในนี่คือเขาจะกริบกริบเข้ามาเนี่ยจะรู้สึกอันดับหนึ่งเลยคือความกว้างใหญ่นะคะ ของมิติของตัวรถที่แบบ มันทั้งข้างหน้าข้างๆทั้งโดยเฉพาะคือ headroom ที่คือเหลือแบบเยอะมากนะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกันในเวลาเย็น ๆ แบบนี้ค่ะ กับการอัปเดตรถเข้าใหม่ สด ๆ ร้อน ๆ นะคะ จาก Benz Motor Mall ค่ะ แล้วคันที่จอดอยู่ข้าง ๆ เน้งเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรถ SUV ที่น่าใช้ที่สุดแห่งยุคคันหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ BMW X3 นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นโฉม lci เรียบร้อยแล้วของโฉม F25 ค่ะ แล้วยังมาพร้อมกับส่วนประกอบดีๆ ที่ลงตัวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง BSI ที่ยังมีเหลือนะคะ ให้เข้าไปซ่อมกันได้อย่างสบายๆ ยางนะคะที่เปลี่ยนมาใหม่พร้อมให้คุณใช้ได้อีกยาวๆ และนอกจากนั้นค่ะ สิ่งที่ BM ใส่มาให้กับตัวท็อปสุดของM Sport นะคะ ก็เรียกว่าใช้แล้วสะดวกมากในชีวิตประจำวัน ยังไม่นับตัวถังภายในที่แบบกว้างขวางสบาย คือแทบจะไม่เป็น SUV ไซส์กลางแล้วอะแทบจะเป็น SUV ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนมารีวิวทำความรู้จักกับตัวท็อปสุดของ BMW X3 F25 lci คันนี้กันค่ะ สำหรับโฉม lci นะคะ แน่นอนเลยก็จะมีความโมเดิร์นขึ้นในหลาย ๆ จุดเลย ตั้งแต่ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจนะคะ ไฟหน้าที่มีการออกแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นออกแบบทางด้านหน้าให้มาเชื่อมกับหน้ากระจังรูปไตนะคะ ซึ่งตัวหน้ากระจังเนี่ยก็ยังมีความใหญ่ขึ้นด้วย นอกจากนั้นทางด้านข้างริมสุดของไฟหน้าเนี่ยยังออกแบบให้มีเส้นย้อยลงมาดูล้ำสมัยมากขึ้นค่ะ ตัว M Sport แน่นอนมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นทั้งกันชนหน้า M Sport นะคะ กันชนหลัง M Sport สเกิร์ตข้าง M Sport แล้วก็ยังมาพร้อมกับ detail น่ารักน่ารักความเป็น M Sport ไม่ว่าจะเป็นตัวคิ้วนะคะที่เป็น High Gloss Black คิ้วกระจกหลังคาต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นคิ้วอลูมิเนียมเงาเงาเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ตามจุดต่างๆ แล้วชุดแต่งของ M Sport ตัวนี้ที่เน้งชอบมากๆเนี่ยคือตัวหน้ากระจังนะคะ กับตัวกันชนหน้าที่จะเป็นเส้นสายลายแบบหกเหลี่ยม ดูให้มีpattern ดูแบบมีมิติอยู่ข้างในนั่นเอง ตัวล้อแม็กของเขาค่ะก็จะเป็นล้อแม็ก M Sport นะคะลาย 5 ก้านคู่นะคะ เป็นสี two-tone ด้านในเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเข้ม ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นลายอลอย แล้วก็หล่อๆ มีโลโก้ M Sport นะคะ ที่ติดอยู่ด้วย คันนี้ก็จะได้ล้อแม็กขอบ 19 ใหญ่เต็มซุ้มพอดีพอดีนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป เดี๋ยวตามเน้งมาดูทางด้านหลังกันเลยค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ นอกจากได้กันชนท้ายแบบ M Sport หล่อๆ แล้วเนี่ย ก็ยังมาพร้อมกับไฟท้ายที่ดูอัปเกรดเป็นของตัว lci นะคะ ฝาท้ายก็ยังใช้สะดวกมากๆ กับฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ซึ่งสามารถที่จะกดเปิดได้นะคะ จากทั้งตัวรีโมท แบบนี้ หรือว่าจะกดปุ่มที่ตัวรถก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกัน พื้นที่เก็บของเรียกว่ากว้างใหญ่เอี่ยมอ่องมากๆนะคะ แล้วคันนี้เนื่องจากใช้มา 30,000 กิโลเท่านั้น ความใหม่ข้างในนี่คือเขาจะกริบกริบคือมองแล้วแบบแทบไม่ต่างจากรถที่ออกมาจากโชว์รูมในวันแรกเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ามีการตัดตัว ฐานรองนะคะ สัมภาระมาให้อีกด้วยนะคะ ต้องเป็นคนรักรถจริงเท่านั้นนะ ถึงจะดูแลรถได้ในเลเวลนี้นะคะ ก็ปิดฝาท้ายลงมากันแบบนี้ได้เลย คราวนี้ตามนิ้งมาดูข้างในกันเลยค่ะ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่าข้อดีของ X3 เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย positioning เขาเป็น SUV ไซส์กลาง แต่เข้าไปนั่งแล้วมันไม่กลางเลยค่ะ มันกว้างมากนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลย ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวท็อปเขาก็จะมี Comfort Access เข้าออกรถโดยการที่เราล็อกแบบนี้แล้วก็กดเปิดก็คือแค่สัมผัสเข้าไปแบบนี้ง่ายๆนะคะ เปิดประตูออกมา โอ้โห ภายในคันนี้คือใหม่มากจริงๆ ด้วยเลขไมล์ 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ หนังดาโกต้าสีดำ มีการเย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ ตัดทั่วทั้งคันแล้วแบบอนูทุกอย่างนี่คือใหม่เอี่ยมอ่องจริงนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปนั่งรีวิวข้างในกันเลยค่ะ ขึ้นมานั่งข้างในกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะขอกดปุ่ม start เครื่องก่อนเลยนะคะ แล้วก็ปิดเสียงวิทยุก่อนนะคะ เข้ามาเนี่ยจะรู้สึกอันดับหนึ่งเลยคือความกว้างใหญ่นะคะ ของมิติของตัวรถที่แบบ มันทั้งข้างหน้าข้างๆทั้งโดยเฉพาะคือ headroom ที่คือเหลือแบบเยอะมากนะ ต่อให้เป็นคนสูง 190 ก็ยังหัวไม่ติดนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นหลังคาแก้วนี่คือมันจะให้ความสูงขึ้นไปอีกประมาณ 5 เซนค่ะ ด้านบนเนี่ยเป็นหลังคาแก้ว panoramic roof ที่ใหญ่มาก ตั้งแต่หน้าสุดหลังถึงหลังสุดนะคะสองข้างนี่คือ stretch แบบยาวให้ความรู้สึกแบบที่สุดแห่งความโปร่งอะนะคะ ชอบมากๆเลย แล้วเมื่อมองไปด้านหน้านะคะ ทุกอย่างคือใหม่เอี่ยมอ่องจริง พวงมาลัย M Sport รูปทรงวงกลมหนัง Nappa แบบเนียนๆนะ ยัง matte อยู่เลยนะ ไม่มีความมันเลยนะ หนัง Nappa เนี่ยคือถ้าคันไหนที่วิ่งมาเยอะๆเนี่ย มันก็จะเป็นเงาเงาเรียบๆเลี่ยมๆนะคะ แต่คันนี้นี่คือแบบหนังยังมีความ matte ตึงอยู่ แล้วก็ตัว paddle shift ข้างหลังนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายบวกลบแบบแผ่กว้างออกมามาก อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพวงมาลัย M Sport นะคะ ออปชันภายในที่เป็นไฮไลท์ของตัว lci เลยนะคะ ก็คือตัวจอที่ใหญ่ขึ้นนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจอใหญ่ที่มาพร้อมกับ iDrive รุ่นใหม่ที่เป็นระบบ Touch เรียบร้อยแล้ว อย่างเช่นเวลาเราอยู่ใน map เนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะ zoom in zoom out ตัว map นะคะ ด้วยการกด Touch กดซูมแบบนี้ที่ตัว iDrive รุ่นนี้ได้เลย นอกจากนั้นค่ะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับ Head Up Display ซึ่งเราสามารถที่จะมองนะคะ บนถนนเราให้จอเนี่ยมันสร้างเป็นภาพโฮโลแกรมนะฉายอยู่บนอากาศ เวลาเราขับเนี่ยก็จะเห็นแบบตัวเลขลอยอยู่บนอากาศบนถนนเลยนะคะทำให้ไม่ต้องเสียสมาธิในการกลับเข้ามานะคะ มองลงเพื่อมาดูหน้าปัดตรงนี้ ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยทีเดียว ออปชันอื่นๆนะคะ ก็มีมาเต็มรูปแบบเลยนะ ตั้งแต่การเชื่อมต่อมือถือของเรากับตัวรถนะคะ สมัยนี้ก็ทุกคนก็ต้องเชื่อมต่ออยู่แล้วนะคะ ด้วยสมาร์ทโฟนของเรานะคะ การใช้ Navi ก็สามารถใช้ได้สะดวกมากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ยังมีฟังก์ชัน Connected Drive ก็คือตัวรถเนี่ยจะต่อกับอินเทอร์เน็ตอยู่ แล้วเราก็สามารถที่จะกดเข้าไปนะคะ เพื่อขอความช่วยเหลือจาก BMW Assistant ได้เวลาที่รถเราเสียหรือเราไม่รู้จะใช้ออปชันยังไงนะคะ แต่หลายๆคนก็ซื้อไปก็โทรมาหาพี่ผู้จัดการฝ่ายขายของเราพี่กายอยู่ดีนะคะแบบรับเร็วอธิบายรู้เรื่องกว่า BM Assistant แน่นอน แต่ถ้าอยากลองใช้ออปชันของเขาดูก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้นะคะ นอกจากนี้เราก็ยังสามารถที่จะตั้งค่านะคะ อื่นๆในตัวนี้เนี่ยได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ ว่าแบบ ตั้งค่าตัวรถตั้งค่าแสง ตั้งค่า touchpad นะคะ อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะตั้งได้นั่นเองค่ะ นอกจาก 1 จอ 2 จอบน Head Up Display นะคะ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอย ก็จะมีภาพนะคะ ของกล้องที่อยู่ทางด้านหลังนะคะ ขึ้นมาเพิ่มความสะดวกให้กับเราตรงนี้ได้อีกด้วยนะคะ ใครที่คิดว่า SUV ไซส์กลางจะขับยากไหม เห็นในโง่อีกว่าโอ๊ยกว้างมากเลยข้างในอะไรต่างๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เพราะว่าการ handling ของคันนี้เนี่ยสามารถที่จะขับได้ง่ายมากๆ นอกจากนั้นตัวกล้องถอยนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันก็ช่วยทำให้เราสามารถไปที่ไหนได้อย่างค่อนข้างคล่องตัวมากๆเลยค่ะ ข้างหน้าว่ากว้างแล้วนะคะ ข้างหลังเนี่ยเรายิ่งรับรู้ได้อีกนะคะ ถึง dimension ที่แบบสูงโปร่งสบายนะคะ ทั้งเหนือศีรษะ แล้วก็ทั้งระยะทางที่มองไปข้างหน้านะคะ ตัว M Sport ท็อปสุดของโฉม lci เนี่ยจะได้ผ้าหลังคาสีเข้ม Anthracite อีกด้วยนะคะ ตรงนี้เลย ซึ่งดีนะคะ เพราะว่ามองไปเนี่ยมันเป็นสีดำเข้มไปหมดเลย มันยิ่งทำให้รู้สึกแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็เป็นดีไซน์ที่แบบดูมินิมอลมากๆ ข้างหลังก็ยังมีตัวนี้อีกด้วยค่ะ ม่านข้างประตูหลังนะคะ ใครบังแดด แล้วไฮไลท์ที่เราต้องโชว์เลยของเบาะหลังก็คือการพับเบาะนั่นเอง มาดูกันเลยว่าใส่ของได้เยอะแค่ไหนนะคะ เราสามารถที่จะนั่งฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็พับฝั่งหนึ่งนะคะ แบบ 40 ก็ได้ หรือว่าจะพับหมดเลยก็ได้ เดี๋ยวลงไปพับให้ดูกันเลยค่ะ แบบนี้เลย นี่นะคะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้าง ใส่ของคือเยอะมากนะคะ ตัว compartment ตัวนี้สามารถเอาออกได้นะคะ ใครที่แบบอยากจะใส่อะไรที่มันยาวแบบใหญ่กินที่ไปเลยก็คือดึงตัวนี้เก็บไว้ข้างๆตรงนี้ได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ที่มาพร้อมกับรุ่น 20d M Sport นะคะ แน่นอนคือเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 ซีซีค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับเทอร์โบนะคะ ในระบบ Twin Power Turbo ทั้งตัววาล์วแปรผันแล้วก็ระบบหัวฉีดแบบใหม่นะคะ แรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ 190 แรงม้าอาจจะฟังไม่ได้ดูตื่นเต้นมาก แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมาพร้อมกับแรงบิดถึง 400 นิวตันเมตรทำให้เวลาที่ออกตัวเนี่ยเหมือนจะปลิวนะคะ เรียกว่าเป็นรถที่ไม่ต้องใช้ความพยายามในการขับหรือควบคุมรถอะไรเลย ตัวพวงมาลัยเนี่ยให้ความรู้สึกที่เบาสบายมากๆนะคะ ยิ่งเสริมทำให้รถเนี่ยให้ความรู้สึกที่แรงยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยใครอยากได้ Luxury SUV กว้างขวางอลังการที่มาพร้อม BSI ยาวๆ ถึงปี 2023 ยางใหม่ๆ แล้วสภาพกริกๆนะ แทบไม่ต่างจากรถใหม่ในโชว์รูมเพราะเลขไมล์แค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาฟังเลยค่ะ ดีสุดๆ ไม่ถึง 2 ล้านนะคะ ล้านปลายๆเท่านั้น 1,990,000 บาทเท่านั้น โทรหาเราเลยค่ะที่ 0929245641 ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาคุยกันได้ที่เครื่องหมายแอดและตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall นะคะ นอกจากนี้สามารถกดเข้าร่วมกลุ่ม OPENCHAT ในนั้นจะมีอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ก่อนเอามาไลฟ์สด คนที่อยู่ใน OPENCHAT จะมีสิทธิ์เลือกรถเข้าใหม่เด็ดๆ ก่อนท่านที่ดูไลฟ์สดนั่นเองค่ะ วันนี้เนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ